สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ช่องตองพรพรหมครับ บ่ายสองโมงเศษๆนะครับ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองห้าหกแปด ก็มีข่าวมาเล่าให้ฟังอีกครับ วันนี้มีข่าว นายกรัฐมนตรีนางสาวแพทองธารชินวัตรจะลาออกนะครับ เมื่องบประมาณปี หกเก้า ผ่านวาระสาม อันนี้ก็เป็นข่าวจากสำนักข่าวอิสรานะครับ เมื่อช่วงเช้าวันนี้ครับ ได้โพสต์ข่าวนี้ทางเพจสำนักข่าวอิสรานะครับ โดยพาดหัวข้อข่าวว่า เผยผลลัพธ์การพบปะพูดคุย พีรพันธ์ และแพทองธาร บอกว่านายกยื่นเงื่อนไข จะสละเก้าอี้ เมื่องบปี หกเก้า ผ่านนะครับ ก็สืบเนื่องจากเมื่อวานนี้หรือเปล่าที่มติพรรคที่นายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคเป็นหัวหน้าพรรคนะครับ ประชุมพรรคนะครับพรรครวมไทยสร้างชาติทำนองนี้ครับ การประชุมพรรคมีมติว่าจะร่วมรัฐบาลก็ต่อเมื่อเปลี่ยนนายกรัฐมนตรีนะครับ คือจะร่วมเป็นรัฐบาล คือจะต้องมีเงื่อนไขเปลี่ยนนายกรัฐมนตรีหากไม่มีการเปลี่ยนนายกรัฐมนตรีพรรครวมไทยสร้างชาติที่มีนายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคเป็นหัวหน้าพรรคก็จะไม่ร่วมรัฐบาลว่างั้นนะครับ ก็มีการนำประเด็นนี้ไปพูดคุยกับนายกแพทองธารนะครับ สรุปนายกแพทองธารก็บอกว่าอาจจะลาออกนะครับ เมื่อกฎหมายร่างกฎหมายงบประมาณปี สองห้าหกเก้า ผ่านวาระสามนะครับ ซึ่งขณะนี้กฎหมายร่างกฎหมายงบประมาณรายจ่ายปีงบประมาณ สองห้าหกเก้า กำลังกำลังอยู่ในขั้นตอนพิจารณาออกกฎหมายอยู่นะครับ โดยกฎหมายนี้ผ่านวาระที่หนึ่งไปแล้ว และอยู่ในขั้นคณะกรรมาธิการพิจารณานะครับ และก็กฎหมายงบประมาณรายจ่าย สองห้าหกเก้า นะครับ สภาผู้แทนราษฎรมีกำหนดจะลงมติวาระที่สองวาระที่สามในช่วงระหว่างวันที่ สิบสาม ถึง สิบห้า สิงหาคม สองห้าหกแปด นี้นะครับ หากผ่านการพิจารณานะครับ ก็จะเป็นก็จะเสนอต่อวุฒิสภาพิจารณาเห็นชอบในช่วงวันที่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบหก สิงหาคม สองห้าหกแปด นะครับ ก่อนที่สำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีจะนำขึ้นทูลเกล้า ถวาย ในวันที่แปด กันยายนสองห้าหกแปด เพื่อ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะได้ลงพระปรมาภิไธยประกาศใช้เป็นกฎหมายต่อไปนะครับ ทีนี้นั่นแหละครับ การที่ นาย พีรพันธ์ สาลีรัฐวิภาคไปยื่น เงื่อนไขการจะร่วมรัฐบาล ก็คือให้มีการเปลี่ยนตัวนายกรัฐมนตรี ก็มีคำตอบว่านายกรัฐมนตรีจะลาออกเมื่อ กฎหมาย ผ่านสภาเรียบร้อยแล้วหรือกฎหมายประกาศใช้เรียบร้อยแล้วอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็มีการตีความกันว่า นายกรัฐมนตรีจะลาออกราวๆ หลัง หลังวันที่แปดกันยายนสองห้าหกแปดเพราะตามไทม์ไลน์ถ้าหากว่าทุกอย่างเป็นไปตามไทม์ไลน์การออกกฎหมาย จะมีการนำกฎหมายที่ผ่านการพิจารณาทุกขั้นตอนแล้วขึ้นทูลเกล้าถวายในวันที่แปดกันยายนสองห้าหกแปดหลังจากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะ ลงพระปรมาภิไธยนะครับเพื่อประกาศใช้กฎหมายต่อไปก็ราวๆ ในช่วงเดือนกันยายนนะครับ หลังประกาศใช้กฎหมาย งบประมาณรายจ่ายสองห้าหกเก้านะครับ ก็ มีการคาดการณ์กันว่า นายกแพทองธารชินวัตรจะลาออกหลังจากนั้นนะครับ ก็เป็นไปตามเงื่อนไขนะครับ อันนี้ข่าวนี้จะเป็นจริงหรือไม่ ก็ต้องติดตามไปเรื่อยๆจนกว่า การออกกฎหมายจะแล้วเสร็จและประกาศใช้กฎหมายนะครับนั่นหมายความว่านายกรัฐมนตรีนางสาวแพทองธารจะลาออกตามเงื่อนไข ที่พูดไว้นะครับ อันนี้ก็เป็นข่าวที่ สำนักข่าว อิสลานะครับได้โพสต์ข่าววันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนสองห้าหกแปดนะครับเราก็นำมา อ่าน นำมาสรุปให้กับพี่น้องฟังนะครับพี่น้องทางบ้านฟัง ก็ทั้งหมดนี้ก็เป็นข่าวการเมืองวันนี้ ยี่สิบเอ็ดมิถุนายนสองห้าหกแปด ข้อมูลข่าวทั้งหมดจากสำนักข่าวอิสลาครับขอบคุณข้อมูลข่าวจากสำนักข่าวอิสลา ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ